คนพยายาม 7 วันที่ผ่านมานะครับ 7 วันที่ผ่านมา เราฟาร์มกันมา ครบเรียบร้อยครับ วันนี้วันที่ 7 แล้ว เริ่มตั้งแต่วันอังคารจนวันที่วันจันทร์นะครับ ไม่เคยมีวันไหนที่เราไม่ได้ฟาร์มเลยเว้ย อันนี้คือต้นทุนของเรานะครับ เริ่มต้นที่เรามีอยู่แค่นี้ในการซื้อดันนะครับ ต้นทุนในการซื้อดันของผมตอนแรกเลยนะครับ มีแค่อันนี้เท่านั้นนี่คือกำไรที่ผมจะได้นะ แล้วก็ต้นทุนในการซื้อดันและทุกอย่างนะ ทุกอย่างของการซื้อดันเลยก็คือแจเขียวเนี่ย ผมจะเสียทั้งหมด 7 วันอ่ะ 420M 420M นะครับ เฉพาะแจเขียวนะครับ ค่าดันค่าแจทุกๆอย่างครับ คิดหมดแล้ว ค่าดัน DY เช่นกันครับ คิดทุกอย่างแล้ว 7 วัน 1,575M นะครับ หักค่ายาหักค่าทุกอย่างแล้ว จะเป็นเงินทั้งหมดประมาณ บวก 5 5 7 5 นะครับ ผมฟาร์มทั้งหมด 7 วันคือ 2,000M ต้นทุนของผมนะครับ 2,000M 7 วัน ผมซื้อทุกอย่างด้วยราคา rate ตลาดเลยนะ ราคาดันแจเนี่ยคือมาตรฐานอยู่แล้ว รอบละ 3M เพราะผมกด M ผมจะกดเกรด2ขวด ส่วนดัน DY นะครับ ดัน DY ของผมนะ ผมจะเสียค่าดันอยู่ประมาณ 9M ค่ายาอีกประมาณ 8M ก็จะอยู่ที่ประมาณ รอบละ 15-16M ผมตีไป 15M แล้วกัน ผมตีไป 15M นะครับสำหรับค่าดัน DY นะ รอบ 15 เท่ากับต้นทุนผมฟาร์ม 2,000M นะ เรามาดูว่าเราได้เงินเท่าไหร่เว้ยการฟาร์ม 7 วัน อันเนี้ยผมตีอย่างที่บอกนะครับ มูลค่าต่อเม็ด ผมตีไป 1.3 เราได้มาทั้งหมด ถูกไหม 818 82 16 83 24 เฮ้ย 818 82 16 83 24 26 เม็ดนี่หว่า 2,600 ผมคิดผิด ขอโทษ ถูกป่ะ 818 82 16 83 24ผมคิดผิดขอโทษ 26 เม็ด 2,600 เม็ด 2,600 เม็ดขอโทษเพื่อนๆผมขอโทษ 1.3 คูณ 2,600 เม็ด 3,380M นะครับ เฉพาะแจเขียวกำไร ส่วน DY ใช่ไหมครับ DY เราได้มา 8 8 8 2 16 16 20 21 8 8 8 2 16 16 20 21 21.5 2,150 เม็ดเม็ดละ 3.3 นะครับ 3.3 2,150 เม็ดผมได้ 7,000M ผมได้ 7,000M นะเพื่อน แล้วก็บวกกับ 3,000 บวกกับ 3,383 ผมได้ทั้งหมดนะเพื่อน ตีเป็นตัวเลขคือ 14,750M 7 วันผมฟาร์มรอบนี้นะ หักทุกอย่างนะครับ ย้ำว่าหักทุกอย่างหักทุกรายละเอียดแล้วนะครับ หักไม่เหลือแล้วนะครับ หักค่าดัน หักค่ายา หักค่าเกตหักค่ายา GM ทุกอย่างทุกรายละเอียดหักหมดแล้ว 8,000M แต่ถามว่าจริงๆแล้วผมได้กำไรมากกว่านี้นะ ในความเป็นจริงนะครับ ผมได้กำไรมากกว่านี้ เพราะว่าดันผมลงหาเอง ผมได้ rate มาถูกลง ได้อะไรมาถูกลงไปอีก ก็จะได้มากกว่านี้ แต่ผมขอตีราคาถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาฟาร์มตาม ใน rate drop ที่มี rate drop นะครับ ที่มี rate drop นะครับ เพื่อนๆต้องเสียเงินค่าฟาร์มเท่านี้ตามที่ผมแจ้งเลย 2,000M ส่วนได้เงินกลับมาก็ 8,000M จบ ผมได้ 8,000M หักค่าลง 2,000 ได้ 8,000M ถามว่าคุ้มไหม วันละ 13 ชั่วโมง ผมมองว่าโอเคนะ วันละ 13 ชั่วโมง เล่นแบบนอนเล่นนั่งเล่น นอนเล่นนั่งเล่น วันๆรวมๆกัน 13 ชั่วโมง นอนนอนนั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งหักค่าทรงภาษีเรียบร้อยเหลือ 8,000M โอเค ได้อยู่ ถือว่าชื่นใจครับ ถือว่าชื่นใจกับที่เหนื่อยไปผมชื่นใจชื่นใจ ประมาณนี้ละกัน แต่ค่าถั่วตัดทิ้งนะครับ ถั่วต้องฟรี ผมพูดกับเพื่อนๆเสมอ ถ้าผมจะมาฟาร์ม DY แจเขียว ถ้าไม่มีถั่วฟรี ผมไม่ลง เพราะฉะนั้นที่ผมพูดทั้งหมด ทั้งมวลที่พูดมาไม่รวมค่าถั่วเลยสักบาทนะครับ ถ้ามีค่าถั่วก็คิดเพิ่มไปนะครับ ไม่มีค่าถั่วก็ตามที่ผมแจ้ง ก็ประมาณนี้ครับทุกคนที่เราได้ขอบคุณมากครับ ที่เรามาฟาร์มด้วยกัน เหนื่อยมาด้วยกัน ได้เห็นเม็ดเงินคือ 8,000M ใน 7 วันประมาณนี้ครับ น่ารักไหมทุกคน ยังไงก็ฝากไว้ด้วย รอบหน้าคงมีอีก ถ้ามันมีให้คอนเทนต์ได้ทำนะครับ ไปแล้ววันนี้
And I will never miss my chance, take it now.